Sàmà sắc Buddha Tàcara Namu Tàcara Ba Kawa To Arama To Sàmà sắc Buddha Tàcara disangkan cara nangkat kami dua diutangtara nangkat kami tadim di kamang cara nangkat kami tadi yang diangkan cara kami yodakkuma Muhammadabakat untuk sana wa sukato mu

đã xếp xỉu các sắc xỉu đi mặt anh Nghĩa đi có thầm mặt thả rạc xa ta đi Ta đã hoa hồ sáng đi cả lô chú kinh hồn Thầm mạng hoa rạng tăng ta nằm vang Mô hạc cho ta là mục vụ chân ta đa hẳn Chẳng để ra xa tê xe xe xích xích hồn กาตธรรมเสนาสุขตาลูกอยนตลกัสสาภูพาเดทัศน์ทันโลใจยังทันที่นิโยสะโคจาสาวาดาธรรมังวิจิตังโรติังทางวารันังีละสนามามีภูตรุกังกมามทลยินยินทันเดยตาเอเตยสิติหตัว สัพพันตรายาจวินาสเมตตุนโมุรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาหิสิโนนะโมุอุตมะอมมะตาสาวกตาเสวะเตหิตานะโมมหัสสังฆาซาภิเว ah ิสุนันท์ลาดิคิโน นาโมอมตะยาราตตาราตากายาคาทุกนันนาโมอมระติตาตาตัสวะตตัวใติมนามโมกาลโมพาเวนะริการชันตูรัตตวะนามโมกาลโภาเวนาสุวรโอตุสัพพะั าโมการะเคจนาเวทิมีหมเทสาวานเกวนจราังบังเทตานันกเศวนางโตวุนคานังเอตมังการโมตมังปติวะเตัุติกตะุตา มังุจังจะทัญจอาิยยสิทิตัวปฏิาจยาวจาเอตัมังครมุตตังมารตาปิทูปัฏานังุตตะราสังม์ัวาณากราจะกรรมัตาเอตัมมังครมุตตังาาจัมจริย บุตรสาวกธรรมเมีถิธรรมยาสันกรรมปิมัสุขังวิราชกิมังเอตัมัง นะเตนะเอรังมิตบุเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโมตุกายามิรักขังมาตังปานิตังญาติจักขะสัญญาภิสัมหิโตนะเตนะธรรมเมนะสัมมา त ิเกณ์เอรังมิธรรมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโมตุ धनं पूतस्य तु परिवर्णनि सुखिं सामाधिमानन्तरिकजमाहो सामाधिना तेन समो न विजते एतं पीतं मे रतनं परितम् एतेन सत्येन सुवतिभूतो ये उपरा असतनं वसः สุวัติโหตุเยสุปัญญาตามนัสสานิรานิขามิโนโคตมนัสสานิเทปติปตามตาติไหหราหามุตานิภูติปุจานาเอตะมิสังเทระตนันปาิทัลเอเทนะสัจเทระสุวัติโอตุอิระปุระนังนวังนาติสังขวา Kita yang tiga mawasri, eh, kina kijahakiruni sangkak, nee pantikiraya tayang panipok, hirang pisang kera tanang paninang, hirang hirang sajena suami muntun, าระสัมปทังเทตันจารมิสินโนวายาโนวายาวัตตาวิกตามิโตเทตสติปฏิทัยพระมพิตามิหรอิทมาหเทติจาุปะกามาสิรวานสเนสัมปนุวเมสุวิญัาตังนาหิจตุกัปปสยังคเลติเ โอธรรมะโนธรรมวธรรมะโนสังขวสังมณัตติสิริสัพันยทายิกาสนาสตาปิวุณานาคิสัมภูมิสิตา นสุขอนุโลการออนุตารปุรสัตถมาระทิสัตถเทวานุาณุโตปะวะเทวะปาตัวปะวตาทัมโมตัณิติโกอาตโกเอหิปสิโกโกปานยโกปัญจังเมิขะาววิญญ ติปันโนภควะโตสาวกสังโฆอติปันโนภควะโตสาวะกะสังโฆยะายละภะติปันโนภควะโตสาวะกะสังโฆสาลีติปะิปันโนภควสาวกสัง

ภานะตารังโพจัจฉิตางโลกัตตะเอตังภูมิเนตังอวมังครันตะยอยะมหัพพะตะคุณะสสะาโปะะดสุิังะันตังพุทธภาเวนะวิาสะเมนโตยันคุณนตังอวมังคลันตะ โยมังกุัสัโตนะคะวุรสุปินางกันตังหามานุภาเวนะวินาสเมนตัวยันุลิตังอวมังคารังยยะมะนะพุสังะสัจตะคะวรสุปินางกัตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตัว phát ta chỉ phục pháp, bảy pháp phát ta chỉ bảy pháp, tôn ca phát ta chỉ tôn ca, hô tôn sa

สัมมาพุทานุภาเวนะสตัสุธิปวันตุเตมาวันตุสัปมังดาราคันตุสัปเดวะตาสัมมาธรรมานุภาเวนะสตัสุธิปวันตุเตมาวันตุสัปมังดาราคันตุสัปเดวะตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทสวเทพระวันตุเต